ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะว่าไพ่จะเล่าเรื่องอะไร ไพ่จะ พูดอะไร ไพ่จะเล่าว่าอะไรไพ่จะพูดว่าอะไรใบที่หนึ่ง ราชินีผึ้ง Queen of Wands เกมกด มนุษย์คุกกี้ คนแก่แว้นมอเตอร์ไซค์ กาแฟ โอ้โห10 เหรียญ ให้ไพ่เล่าเรื่อง ไพ่บอกว่าคุณน่ะกำลังจะได้เงินได้ทรัพย์สมบัติได้เงินได้ทองเยอะแยะเลย คุณกำลังจะได้เงินนะ ได้เงินก้อนโต คุณกำลังจะได้เงินก้อนโต จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเข้ามา คุณเป็นคนที่ เก่งมากมีบริวารที่ดีด้วยเนี่ย คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วคุณได้บริวารที่ดี คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับความก้าวหน้า เนี่ยคุณเป็นคนเก่ง คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับความก้าวหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะช่วยให้การงานของคุณน่ะมีความก้าวหน้ามาก คุณเป็นคนชอบกินขนมคุณเป็นคนชอบกินกาแฟ มีคนคนหนึ่งอ่ะอยากจะติดต่อมาหาคุณมีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะอยากจะติดต่อมาหาคุณ คุณกำลังจะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สมบัติมั่งคั่งและร่ำรวย จะมีความมั่งคั่งร่ำรวย เข้ามา กำลังจะได้เงินก้อนโตอ่ะไพ่มันขึ้นดีนะ เนี่ยเงิน เนี่ยมันเป็นมนุษย์กาแฟปลูกพืชและได้เก็บผลผลิต คุณกำลังจะได้เงินก้อนโต ไพ่ขึ้นว่าถ้าหากคุณเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ย คุณจะสามารถสอบชิงทุนการศึกษาได้แบบสบายๆเลย มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การสอบชิงทุน การสอบชิงทุนไปต่างประเทศ การสอบเข้ากพ.การสอบเข้ากทม.เนี่ย ไพ่ใบนี้แปลว่า จะได้รับผลงานจากความสามารถของตัวเอง มีเกณฑ์ได้รับรางวัล ท่านกำลังจะได้รับรางวัล ถ้าหากเป็นทหารตำรวจข้าราชการน่ะ จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้ายังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่เนี่ย อาจได้ทุนการศึกษาหรือกำลังจะสอบชิงทุนการศึกษาได้ เจ้านายครูบาอาจารย์ยอมรับในความสามารถ อาจจะได้ใบประกาศ ได้เหรียญยกย่องเชิดชูเกียรติ ได้ใบประกาศความสามารถ เขาเรียกว่าได้ใบเกียรติบัตร ได้รับเหรียญยกย่องเชิดชูเกียรติ ได้ถ้วยรางวัล ตอนนี้มีคน จ้องเล่นงานคุณอยู่ มีคนอิจฉา ให้ระวังมีคดีความ ให้ระวังทะเลาะกับพวก นักเลง ให้ระวังช่วงนี้การงานมีอุปสรรค อาจจะมีปัญหาทางด้านคดีความ หรือมีคนหาเรื่อง ช่วงนี้ควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ให้ระวัง คนเจ้าเล่ห์ นักพูดปด แก๊งคอลเซ็นเตอร์ จะมีคนมาหาเรื่อง มีเรื่องจะต้องเสียเงิน มีเรื่องการ อันนี้คือด่ากัน อันนี้คือแบบ มีคนคิดไม่ดีอ่ะ มีคนคิดไม่ดี จะเสียตังค์ จะทะเลาะวิวาท ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่เนี่ย คะแนนสอบออกมาดี คุณจะมีชื่อเสียง ผลการเรียนดี มีคนมาด่า มันเหมือนกับว่าอันเนี้ยจะเป็นการทะเลาะวิวาทอ่ะ อันเนี้ยมีเรื่องต้องเสียเงิน อันเนี้ยให้ระวังเกี่ยวกับ คดีความหรืออะไรสักอย่าง แต่เอ๋มองว่าใบนี้อาจจะเกี่ยวกับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะ คือคนที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นคนที่เจตนาดีอยู่แล้ว เจตนาไม่ดี ไม่ใช่เจตนาดี มีอุปสรรค คล้ายๆกับว่าใบนี้เหมือนกับว่า จะมีคนมารบกวนเงินทอง อาจจะมีปัญหาเรื่องหนี้สิน มีคนมายืมเงิน ไพ่ใบนี้คือให้ระวังคดีความ ใบนี้อาจจะมีคนมายืมเงิน อันนี้เกี่ยวกับการทะเลาะวิวาท แต่ใบเนี้ยคุณกำลังจะได้รางวัล จะได้เลื่อนขั้น จะได้รางวัล จะได้เลื่อนขั้น ถ้าสอบเข้างานข้าราชการ สอบเข้าตำรวจ สอบเข้าข้าราชการ สอบกทม หรือสอบกพ.หรือสอบแข่งขันเนี่ยจะมีชัยชนะ ไพ่ใบนี้ก็คือผลการเรียนออกมาดีมีผู้ใหญ่เมตตา อันนี้ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน 3ใบนี้ไม่ดี 3ใบนี้ดี คือคุณอาจจะประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงาน แต่คนที่เจตนาจะมาขอยืมเงิน หรือคนที่เจตนาจะมาทำให้เดือดร้อนน่ะ มันมี เราก็มาดูกันต่อนะคะ คนที่เจตนาจะทำให้คุณเดือดร้อนเนี่ย เขาเป็นใคร คนที่เจตนาจะทำให้คุณเนี่ยเดือดร้อน วุ่นวาย มีปัญหา เขาคือใคร มีเป็นเด็กค่ะ อันนี้คือคนที่เลิกคบไปแล้วใบนี้คือเพื่อนเก่าแฟนเก่า คนที่คุณต้องระมัดระวังนะ คือคนที่เป็นแฟนเก่าเพื่อนเก่าคุณ มีเป็น เด็ก อายุวัยรุ่น อายุ 24 25 เป็นคนที่อายุประมาณ 24 25 ฐานะดีด้วยนะ คนที่อายุประมาณ 24 25 ฐานะร่ำรวยเนี่ย เหมือนกับ เจตนาไม่ค่อยดีกับคุณเท่าไหร่ ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดนะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นคนทำงานเก่ง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นคนฉลาด เป็นคนที่พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คุณจะมีโชคลาภ มีเกณฑ์ถูกหวย ความรักสมหวัง คุณมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ ความรักสมหวัง มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภ มีเกณฑ์ถูกหวย เอ๋มองว่าคนที่จะยืมเงินคุณนี่น่าจะเป็นเพื่อนเก่ากับแฟนเก่านะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนมีตังค์ คนคนนี้เป็นคนรวย แต่ว่าเพื่อนเก่าแฟนเก่าเนี่ยเหมือนเขาเห็นคุณมีเงินน่ะ ไพ่มันขึ้นเกี่ยวกับผลประโยชน์ เงินทอง ผลประโยชน์เงินทองเนี่ยมันก็จะมีเข้ามาเกี่ยว คุณต้องระวัง เนี่ย คนคนนี้อยากจะโทรมาหาคุณ คนคนนี้อยากจะโทรมาคุยกับคุณ เกี่ยวกับเรื่อง รักรักใคร่ๆอะไรของเขาเนี่ยแหละ เกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องความรัก แต่ว่าเหมือนคุณไม่เล่นด้วยอ่ะ มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะอยากจะคุยกับคุณ ในเรื่องที่ผ่านมา แล้วก็เกี่ยวกับงานที่เขากำลังทำ เนี่ยเดทเลย คือคนคนนี้กับคุณอะเลิกคบกันไปแล้ว กับแฟนเก่าเนี่ยกับคนรักเก่า กับคนรักเก่า กับคนรักเก่าหรือแฟนเก่าเนี่ยคุณก็รู้สึกเบื่อ กับคนคนนี้คุณเลิกคบไปแล้ว กับเด็กคนนี้คุณเลิกคบไปแล้วส่วนกับแฟนเก่าคนรักเก่าเนี่ยมันก็ทำให้คุณรู้สึกเบื่อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ